เรามาดู detail นะคะ เรื่องของการ service รถจักรยานคันนี้นะคะ ก็ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้มีเพิ่มเติมอะไรบ้างคะพี่
เพิ่มเติมก็คือ dropout งอ ตัวนี้งอครับต้องดัด
อ๋อ
dropout
dropout งอนี่เกิดจากอะไรได้บ้าง
น่าจะล้ม
ถ้าเป็นเคสนี้ก็น่าจะคาดว่าน่าจะล้ม
ใช่ แล้วก็ น็อตตัวนี้หลวมน็อตยึด dropout หลวม มีมีตัวหนึ่งหลวม ก็เลยต้องได้ใส่ตัวนี้ให้
อ่าฮะ อืมมาดูใกล้
เออนี่นี่ dropout มันก็เลยเคลื่อนแบบนี้
ๆอืม
มันเคลื่อนเสร็จแล้วก็ตัด dropout ให้ตรง แล้วก็ใส่น็อตขันยึดให้แน่นเรียบร้อยแล้วเกียร์เอ่อเกียร์ไม่เพี้ยนแล้ว
อันนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยเนาะ
เออแล้วก็ลูกปืนสองลูก น่าจะหมดอายุแล้ว ตอนนี้ได้เปลี่ยนลูกปืนล้อสองลูก
อือหือ
ให้ แล้วก็ full service เอ่อล้างขัดอัตระบีให้อัตระบีดุมล้อ แล้วก็ตัวนี้กับกระโหลกกลาง แล้วก็ คอ
อืม
เสร็จเรียบร้อย แล้วก็เราจะ ดูวิธีการตั้งค่าใช่ไหม
ใช่ วันนี้นะคะ เราจะดูวิธีการ setting เล็กๆน้อยๆนะคะ ของเจ้าชุดขับ Shimano หนึ่งร้อยห้า ดี ไอ ทู นะคะ ขั้นตอนแรกนี่เรา setting กันตรงไหนคะพี่
วิธีการเนาะ อันนี้กดพร้อมกัน เราจะเช็คสถานะแบตเตอรี่ว่ามันเหลือเท่าไหร่
อ๋อ เดี๋ยวนะแป๊บนึงปุ่มเขาจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ตรงนี้ใช่ครับ
อ่ะ
นี่เห็นไหมมันจะขึ้นเขียว
อ่า
อันนี้แสดงว่าแบตเต็ม
อ่าฮะ
ยังยังมีแบตเตอรี่อยู่ยังใช้ได้อีกนานอยู่
อ่ะ
สองข้างก็เหมือนกันเนาะ
อืม
แล้วก็มาดูปุ่มข้างหลัง
มีข้างหลังด้วย
ปุ่มข้างหลังก็จะเป็นตัวนี้ครับ สถานะไฟจะขึ้นอยู่ตรงนี้เนาะแล้วปุ่มมันจะอยู่ตรงนี้ กด อย่างนี้ก็คือเข้าบลูทูธเชื่อมบลูทูธเข้ากับแอป ของ Shimano ครับตอนนี้กดอีกครั้งหนึ่งกดประมาณ
อ๋อ
อันนี้มันจะขึ้นประมาณห้าวินาทีมันจะขึ้นไฟสีเหลือง
อืม
ไฟสีเหลืองนี่ก็คือการตั้งเกียร์ตั้งระยะมิลอย่างเงี้ยครับ ตั้งระยะอันนี้ตั้งด้วยมือตัวเองโดยไม่ผ่านไม่ผ่านแอปอย่างเงี้ยมันจะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยครับ
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ยมันอย่างเงี้ยอันนี้คือตั้งด้วยมือตัวเองไม่รู้ แล้วก็ กดอีกกด double click อันนี้มันจะเอ่ออันนี้อันนี้ดับก่อนเนาะอันนี้จะดับก่อนเสร็จเรียบร้อย ปึ๊บนี่เสร็จเรียบร้อยอันนี้ก็จะขึ้นลง ปกติ
อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนในการ setting นะคะ อ่า เกียร์ ของเจ้าชุดขับ หนึ่งร้อยห้า ซึ่งจริงๆเนี่ยเขาก็จะสามารถ setting ได้ทั้งผ่านแอปพลิเคชันใช่ไหมคะพี่
ใช่
แล้วก็สามารถ manual แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน
ใช่
อ่า
จะมีอีกโหมดหนึ่ง โหมด syn synchronize
Synchronize ก็คือ
ครับ semi synchronize เออก็คือมันเอ่อระบบเกียร์เขาจะเล่นเกียร์ให้เราเองอัตโนมัติเลยเราจะเออเรามีหน้าที่ปั่นอย่างเดียว
อืม อืม
เออมันอย่างนี้นะ มันจะมีสองระระดับก็คือเรากดปุ่ม สองครั้ง โอเค อย่างนี้ มันจะเขาจะเรียกเกียร์ให้เราเองอัตโนมัติเลย
อ๋อ ก็คือเขาก็จะปรับความเหมาะสม
เออ ใช่
ตามการใช้งานตามการปั่นของเรา
ใช่ สมมุติว่าเราขึ้นเขาเนาะเราขึ้นเขาไปใช่ไหมน้อง เราขึ้นเขาไป
อืม
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ใช้จานใหญ่ไปเลยใช้จานใหญ่ไปเลยแล้วเขาจะลงให้เราเองอัตโนมัติ
อันนี้ก็คือไม่ไม่มีปัญหากับ drop out ใช่ไหมคะ
ไม่มีไม่มีอันนี้แล้วเขาข้างหลังเขาก็จะเลือกเกียร์ให้เราอีกอัตโนมัติเห็นไหม
อ่าฮะ
อย่างเงี้ย แล้วก็จะขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่สมมุติว่าเราขึ้นเขามาแล้วเราลงเกียร์เลย
อืม
อ่า เราเราผ่านเขามาแล้วเราลงเกียร์ไปเลยเดี๋ยวเขาจะขึ้นจานใหญ่ให้เราเองอัตโนมัติเห็นไหมเนี่ย
อ๋อโอเค
เราเราปั่นอย่างเดียว
อ่าฮะ
เราปั่นอย่างเดียว
อันนี้คือไม่มีปัญหากับตีนผี
ไม่ไม่มีครับแต่เขาจะเลือกให้เรามันจะเหมือนเฮ้ยเกียร์ไปเองอะไรหรือเปล่ามันทำมันรวนไปเองอันไม่ใช่มันคือ
อ่า อ่า
<laughs> ระบบที่ถูกตั้งโปรแกรมไว้แล้ว
อ่า
เอออย่างเงี้ย
โอเค
สมมุติว่าอันนี้ไปด้วยความเร็วสูงเนาะไปด้วยความเร็วสูงแล้วเราก็ แล้วเราก็เล่นเกียร์อย่างเงี้ยไปอย่างเงี้ย ไปเลยเออ เขาจะตรวจจับให้เราเอง อันนี้จะขึ้นเขาแล้วขึ้นเขาก็ไม่ไม่ต้องลงจานเลยเดี๋ยวเขาลงให้เองขึ้นมาถึงนี้แล้วก็ลงให้เองเลย นี่ แล้วเขาจะเลือกตัวนี้ตกลงมาด้วยนะมันไม่ใช่รวนนะแต่มันเป็นเขาเรียกว่ามันจะรักษาวงรอบให้เราที่
อันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งชุดขับนะคะ ที่ค่อนข้างครอบคลุมนะคะ ทั้งการ setting ผ่านแอปพลิเคชัน ทั้งการ setting แบบ manual แล้วก็มีระบบช่วยปรับเปลี่ยนเกียร์ให้เราอัตโนมัติด้วยนะคะสำหรับ Shimano หนึ่งร้อยห้า ดี ไอ ทู ก็ ขั้นตอนการ setting หรือ service อะไรต่างๆของร้านก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้พร้อมส่งมอบแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
โอเค